สวัสดีครับผมก็สวัสดีนะครับชาว ALPHATECH ทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะฮะเป็นวันที่มีโอกาสดีเลยใช่ไหมเราก็เลยแบบว่าถือโอกาสนะครับเข้ามาเยี่ยมเยียนทางลูกค้าของเราครับก็คือนี่ก็คือพี่แยครับผมพี่แยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็พี่แยก็คือลูกค้าของเรานะครับที่ใช้เป็น Fortuner เครื่อง
2.4 ครับ
2.4 นะครับผมก็คือพี่แยเนี่ยได้ติดตั้งผลิตภัณฑ์ของ ALPHATECH ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับพี่แยใช่ไหมฮะ
ก็คือรถคันนี้ติดตั้ง ALPHATECH ตั้งแต่ออกจากโชว์รูมเลยนะครับ
ตั้งแต่ออกจากโชว์รูมเลยใช่ไหมก็คือตอนนั้นก็คงเป็นป้ายแดงแล้วคือ
ใช่ครับ
Fortuner ตัวนี้ก็เป็นโฉมแรกของ New Fortuner เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็คือติดตั้งไปนานแล้วเป็นไงบ้างครับพี่แย
ก็คือตั้งแต่ติดตั้งเสร็จนะฮะ
ครับผม
เราก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่ตอนแรกที่ขับขี่เลยนะฮะ
ครับผมครับ
มันทำให้เราแบบขับสนุกนะฮะขับสนุกจะแซงก็ได้ดังใจนะครับ
ใช่ครับผม ครับผม
แทบจะแบบไม่ทำให้เราต้องกังวลเลยนะครับ
ครับผม
ซึ่งเราใช้มาประมาณ 4 ปีนะครับซึ่งไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะครับ
ครับ ครับผมตั้งแต่ใช้มาก็คือพี่แยก็คือไม่ได้ต้อง service อะไรเลยนะก็คือรถใช้งานปกติ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
สมบูรณ์เหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่ติดตั้งไป
ใช่ครับ แล้วก็เรามีตัว Smart Gauge เนาะ
เรียกอะไร Smart Scan ใช่ไหม พี่
Smart Scan คือช่วยเราในการดูพวกค่าต่างๆของเครื่องยนต์ด้วย
เนี่ยเล่น Fortuner ของพี่แยเนี่ยก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นทั้งหมด
ใช่ครับใช่ครับ
ของ ALPHATECH ครับก็คือตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานพี่แยเนาะแล้วก็มาขออนุญาตรบกวนเวลาพี่แยสักนิดนึงใช่ไหมครับเพื่อแบบว่าได้มาถือว่าเป็นโอกาสว่าได้มาเยี่ยมเยียนลูกค้าแล้วก็ได้มาสัมภาษณ์ด้วยว่าตั้งแต่พี่แยใช้งานมาเป็นยังไงเพื่อแบบว่าเป็นตัวแทนให้สำหรับผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ว่าตั้งแต่พี่แยใช้มาเนี่ยระยะเวลาร่วมประมาณ
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
4 ปีแล้วนะครับที่พี่แยใช้ใช่ไหมครับก็คือไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น
4 ปีครับ 4ปีครับใช่ครับ ไม่ได้มีปัญหา วันที่เราเริ่มใส่จนมาถึงวันนี้ก็ทุกอย่างก็ปกตินะครับ
ความตั้งใจของเราวันนี้คือนั่นแหละครับอยากมาเยี่ยมเยียนลูกค้าว่าเป็นยังไงบ้างได้มาดูแลได้มาอะไรเงี้ยครับพี่แยครับใช่ครับผมก็วันนี้ก็คือยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณพี่แยมากๆนะครับที่พี่แยได้
ครับ ได้ครับ
confirm ให้ดูว่ารถของพี่แยเนี่ย Fortuner 2.4 นะครับผมก็คือติดตั้งผลิตภัณฑ์ของ ALPHATECH เข้าไปแล้วทั้งหมดเนี่ยจนปัจจุบันนี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับก็ยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่แยมากๆเลยนะครับ
ยินดีครับ ด้วยความยินดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ